พายุฝนนะครับ ยังหนักเลย ต้องหยุดพักกัน นักกีฬากับผู้ชมทั้งหลายก็หลบฝนกันก่อน
เรียก
สแตนเชียร์พังไปหมดแล้วนะครับ
ให้มันออกมา
โอ้ยออกมาออกมา
ออกมาเฮ้ย
โอ้ยออกมาออกมา
ออกมา
โอ้ยออกจากตรงนั้นเฮ้ย ไอ้พวกที่เหลือออกมา
ไม่ดังไม่ถึงหรอก
ออกมาเฮ้ย